เรายังคงต่อเนื่องกับเรื่องราวของคุณสุเทพนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ วันนี้หลายคนอาจจะพอได้ติดตามจากตอนที่แล้ว เราลองมาฟังกันต่อเลยครับ
ร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็ง่วงนอนง่าย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการปัสสาวะเนี่ยจะฉี่บ่อยแต่ ไม่มากกระปิบกระปอย
อืม
บางครั้งก็มีเลือดปนออกมา
ครับ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งคุณหมอก็ ตัดเนื้อเยื่อตรงต่อมลูกหมาก
ครับ
เราไปตรวจ
ไปตรวจดูเลยว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ผลปรากฏว่าแจ็คพอต
เป็นแน่
แน่ๆ ค่าที่ออกมาผมมาทราบทีหลังว่าเป็น100 NGML
NGML อ่าฮะ
ครับแต่ว่า
ของคนปกติ
ของคนปกตินี่เขาจะไม่ให้เกิน4หลังจากที่กลับจากฉายรังสีแล้ว ประมาณ1อาทิตย์
ครับ
มาอยู่บ้าน
อืม
3เดือน
ครับ
จึงได้ย้อนกลับไปโรงพยาบาล
คือระหว่าง3 เดือนเนี้ยก็มีรับประทานบิมไปแล้วด้วย
ออกกิน ทานอาหารBIMอย่างต่อเนื่อง
อ่าแล้วก็กลับไปตรวจค่าดัชนีบ่งชี้มะเร็ง
ทานต่อเนื่องเลยครับ กลับไปตรวจ ใช่ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างครับจาก100
จาก100เนี่ยเหลือ31กว่า
เหลือ31
ครับ
ภายใน3 เดือน
ภายใน3เดือน
เสร็จแล้ว
ครับ หลังจากนั้นผมก็
อีกกี่เดือน
อีก2เดือน
อีก2 เดือน ซึ่งก็รับประทานBIMเป็นประจำ
ผล ทุกวัน
อ่าฮะทั้งเม็ดแล้วก็ทั้งแคปซูลแล้วก็แบบชนิดน้ำ
ผมก็ ทั้งเม็ด และแคปซูล ครับ ผมไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหลือ 1.8
จาก31เหลือ 1.8
ครับ 1.8 ตรงนี้ <laughs> ทำให้ทุกคนทราบข่าวดีใจกระโดดโลดเต้นกัน เป็นอย่างมาก
ปัจจุบันละฮะ
ปัจจุบันครั้งสุดท้ายเนี่ยไปตรวจเมื่อเดือนมกรา
เมื่อมกราปี55นี้
ครับเหลือ 0.82 ครับ
ต้องบอกว่ามหัศจรรย์
มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ
คิดว่าเป็นเพราะการฉายรังสีหรือคิดว่าเป็นเพราะBIM
เพราะว่ากิน เป็นเพราะBIMตอนนี้สุขภาพก็แข็งแรงดีครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตก็เข้าห้องน้ำทานอาหารอะไรช่วยเหลือตัวเองได้หมดครับไม่ไปพาคนอื่นเดือดร้อน
อาการของการเป็นโรคมะเร็งเนี่ยรู้เมื่อไหร่และอาการประมาณไหนครับ
คือ รู้ตัวเนี่ยตอนที่เราสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วตอนนั้นร่างกายก็อ่อนเพลีย
ค่ะ
นะครับอ่อนเพลียไม่มีแรงเบื่ออาหาร แล้วก็ปัสสาวะก็ติดติดขัดขัด
อืม
นะครับ บางครั้งมีเลือดมา
อ๋อ
ตอนแรกเขาสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
อืม
ก็เช็คเลือดค่าเลือดมันขึ้นมาตั้ง100
ครับ อืม
นะครับ
ซึ่งหมายความว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะเป็นมะเร็ง
จะ ครับ
อ่า
หลังจากนั้น1อาทิตย์ผลก็ออกมา ว่าเป็นมะเร็ง 100%
มะเร็ง 100%
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ที่ต่อมลูกหมาก 100%
เขาบอกไหมครับว่าขั้นไหน
อืม
ตอนนั้นคุณหมอไม่บอกกับเรา
ค่ะ
เขาก็กลัวว่าเราจะ
ใจเสีย
ใจเสีย
อ่า
เออ
นะครับ
อืม
เขาก็บอก รอดูอาการอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอถึงอาทิตย์หน้า คุณหมอก็ เรา ไม่ต้องให้คุณหมอบอกแล้วเพราะเราเดินจะเดินไม่ได้แล้ว
อืม
ครับ
อ๋อ
อาการขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ขนาดนะครับ
ช่วงเวลาที่รู้ว่าเป็นประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยมันถึงขนาดเดินไม่ได้ในระยะสั้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้เร็วมากแสดงว่า
เร็วมากครับ
มันก็เป็นขั้นที่ไกลแล้วสิ
ครับ มารู้ทีหลังว่ามันเกยขั้นสี่มาแล้วหนึ่งก็คือว่าตัดลูกอัณฑะ
อ่า
เพื่อที่จะ ปิดทางเดินของอาหาร
อืม
อืม
ไม่ให้เป็นอาหารของเชื้อมะเร็ง
ไม่ให้อาหารไปเลี้ยงเชื้อโรคอ่า
ครับครับไว้อย่างนั้นเถอะครับ
อ่าฮะ
นะครับถูกต้องเราเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่า
เดินไม่ได้คุณหมอก็ ไปส่งทำสแกนกระดูกสันหลังกับ
อืม
ทำ MRI
อืม
ว่ามันกระจายไปอยู่ที่ไหนบ้างก็เจอครับกระดูกสันหลังเราถูกทำลายไปประมาณ4ข้อ ข้อที่ 4ถึงข้อที่7
อืม อ่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าโดยกระบวนการของหมอเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับว่า เขาทำมาทุกอย่างละถูกไหมคะ
ครับ ครับ
ตรงไหนที่ต้องตัดก็ตัดที่ต้องฉายแสงก็ฉายทำอะไรทุกอย่างตามขั้นตอนของหมอประเภทปัจจุบัน
ครับ อืม
จบไปแล้ว
จบไปละ
ครับ
ตอนนี้ก็แค่ว่าจะยื้อเอาไว้ได้นานแค่ไหนอย่างไร
ครับถูกต้อง
แล้วมารู้จักเรื่องราวของBIMได้ยังไงครับ
อืม
คือตอนนั้นน่ะ ญาติกันแหละ
อ่า
ก็ได้มีรู้จักกับเจ้าหน้าที่ของเอเชียไลท์นี่แหละ
ครับ
อืม
ก็ว่าเขามี อาหารเสริมที่จะช่วยดูแลหรือประทังชีวิตตัวนี้ ได้
อืม
ระดับหนึ่ง
อืม
พอหมอฉายแสงเสร็จ หมอบอกว่าไม่มี ยาอะไรให้แล้ว ผมก็บอกกับญาติว่าเอาอาหารตัวนี้มา ทานดู
อืม
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ
อืม
แต่ มารู้ว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เนี่ย ท่านดร.พิเชษฐ์
อ่า
ซึ่งมีดร.อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืม
การันตีอยู่
อืม
<laughs>
ความมั่นใจหรือว่าความ
อืม
เชื่อมั่น
เชื่อมั่นก็มีมากขึ้น เฉพาะชุดนี้2 เดือนก่อน นะครับเฉพาะน้ำมังคุดเนี่ย2 เดือนกับทานเม็ดเนี่ยนะยาเม็ดไอ้
อืมแคปซูลเนี่ยฮะ
แคปซูลเนี่ย2 เดือน พอ2 เดือนปุ๊บเนี่ยร่างกายเราจะรู้เลยว่าร่างกายเราเริ่มแข็งแรงขึ้น
อืม
นะครับ
สังเกตได้จากอะไรบ้างคะ
คือยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เราเวลาเราจะ ลุกขึ้นนั่ง
จากเตียงนะ
จากเตียงเนี่ย
อืม
เราต้องใช้ ไขเตียงขึ้นมาให้มันกระดกหัวขึ้น
อืม อ๋อหมายความว่า
ครับ ต้องเอียงเตียงขึ้น
พยุงตัวขึ้นมาเอง
เตียง
มา
ไม่ได้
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 ครับหลังจาก2 เดือนทานไปแล้ว2 เดือนเนี่ยเราสามารถดึงขอบเตียงซึ่งเป็น รั้ว
มีแรง
มี
มีแรงขึ้น
พอว่างั้นเถอะ
ราวกั้น
ดึงขึ้นมา แล้วก็2 เดือนแรกเนี่ย การไหวตัวหรือการทรงตัวอะไรยังไม่ค่อยดีจะต้องอาศัยหมอน ประคองข้าง
ค่ะ
อืม
ๆเพื่อไม่ให้ตัวมันเอ็นไปเอ็นมา
อ่า ฮะยังครบยังทรงตัวไม่ได้
ยังไหวตัว ทรงตัวไม่ได้
อืม
แต่ทานหลังจากนั้นทานอีก2 เดือน ตอนนี้ เรา ดึงตัวขึ้นมาได้ แล้วการทรงตัวก็อยู่ได้ไม่ต้องใช้หมอนละทีนี้
อืมฮึ
การแปรงฟันหรือการอะไรเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนแปรง
อ่า
ใช่ไหมหรือใช้หมอนหนุน
ครับ
ตอนนี้เราก็มาแปรงฟันโดยที่ไม่ต้องมีอะไรประคองตัวเราแต่ทีนี้พอได้หลังจากได้มาทานอาหารเสริมBIM100นี่แหละ
ครับ
พอเดือนที่4นี่ ความแข็งแรงอะไรก็กลับตามมาขึ้นมาเรื่อยๆเท้า ที่ เอาเรื่องการชาก่อน
อืม
เมื่อก่อนนี้มันชาตลอดตั้งแต่ครึ่งตัวตั้งแต่สะดือลงไปถึงปลายเท้า
ครึ่งตัว
อ่า
ความชาที่อยู่หน้าท้องมันเริ่มน้อยลง
อืม
ที่ขาเริ่มน้อยลง
คือเริ่มรู้สึกมากขึ้น
เริ่มรู้สึกตัวมากขึ้น
อ่า อ่าฮะ
นะฮะมีความรู้สึกมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ การทรงตัวหรือการดึงตัวขึ้นมา
มีแรงมากขึ้น
จากเตียงมีแรงมากขึ้น
อืม
สามารถที่จะ ทรงตัวไม่ให้ล้มไปเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ได้ดี
แต่ทุกวันนี้ก็คือการรับประทานBIMก็ยังทานต่อเนื่องอยู่
ยังทานอยู่ครับ
ทานมาเป็นยังไงฮะสูตรตอนนี้การทาน
สูตร
จากเดิมเนี่ย12 เม็ดต่อวัน
ช่วง จากเดิม 12 เม็ด แล้วก็หยุด หลังจากนั้นประมาณสัก2 เดือนต่อมาก็มันยังทานเหมือนสูตรเหมือนเดิมอยู่
อ่าฮะ
และหลังจากนั้นก็เหลือเฉพาะ สี
สีเขียว
เขียวอย่างเดียวละ
อ่า
สีเขียวเนี่ยทาน6 เม็ด
อืม
6 เม็ดต่อวัน ไอ้ตัวสีเหลืองไม่ทานแล้ว
อืม
เพราะว่าค่าเลือดมันลด ลงมาเพราะมันต่ำกว่า1ก็มี
ต่ำกว่าที่เป็นค่ามาตรฐานของเขาละอ่ะ
ครับ หรือ 0.82 0.87 อะไรพวกนี้
เออเออเออ อ่าฮะ
ต่ำกว่า1 ก็ไม่ทานแล้ว
อืม ครับ
ก็ทานเฉพาะตัว สีเขียว
สีเขียว เพราะสีเขียวเนี่ยมันเป็นเสริมอาหารที่ใช้ได้ทั่วๆไป
ครับ
ครับ
นะคะ ที่จะทำให้เราดูแล้วสุขภาพดีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ ครับ
ไปหาหมอครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่คะ
เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเอง
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
ก็ไปเช็คค่าเลือดนะ
อ่า
เท่าไหร่คะ
ค่าเลือดมันขึ้นมานะ
เท่าไหร่ฮะ
2.5
อ่า
ครับขึ้นมา
อ่าฮะ
2.5
แต่ก็มันห่างไกลกว่า100ตั้งเยอะอ่ะ
ครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึง4
<laughs> อ่า
ครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์
เออ อ๋อเกณฑ์มันอยู่หมอคุณหมอบอกไม่เกินสี่
อืม
ครับครับตามเอกสารเนี่ย
อ๋อ
ก็
ครับ
อ่าฮะ
พูดถึงว่าไม่ถึงสี่เนี่ยมันเหมือนคนปกติธรรมดา
ครับ
ทั่วไป
อ่า
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกินสี่มันถึงจะเป็นเรื่องเสี่ยงตอนนี้
ครับ
ครับ
เหมือนก็ไม่ใช่เรื่องเสี่ยงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้นึกขอบคุณใครคะเนี่ย
โอ้ต้องขอขอบคุณท่านดรนะฮะดร.พิเชษฐ์อย่างสูงเลยและเจ้า ทีมคณะของอาจารย์พิเชษฐ์นะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็บริษัทเอเชียนไลฟ์
อืม
ที่ผม มีโอกาสนะครับได้มารับประทานอาหารเสริมชุดนี้
อืม
หลังจากคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วเนี่ยมีความมั่นใจแล้วเนี่ย
ครับ
ได้บอกต่อบ้างไหมคะ
ครับ
อ๋อได้ครับ
อืม
ก็มีโอกาสได้โดยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงก็ดีหรือว่าผู้ที่โทรศัพท์มาติดต่อกับเรา
อ่า
นะที่รู้จักทางสื่อต่างๆก็ดี
ครับ
อืม
เราก็บอกเขาว่าเราอย่าท้อถอย
อืม
นะครับของพวกนี้ มันอยู่กับเราได้เราก็ต้องอยู่กับเขาได้ปรับตัวเข้าหากับเขา
อืม
แล้วส่วนไหนที่ถ้ามีปัญหาอะไรหรือเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ผมก็มีประสบการณ์ในเรื่องBIM100นี่แหละพอแนะนำเขาไป ใช่
สมมติว่าแนะนำไป10คนเนี่ย
ครับ
อัตราที่คนเชื่อและยอมกินตามตอบรับได้ประมาณสักกี่คน
ตอบรับกลับมา
เออ มันก็
ครึ่งต่อครึ่งไหม
ไม่ ก็ประมาณนั้นแหละครับครับ
อืมอืม
ว่าเข้ามาเขาก็ได้มาที่นี่เลยนะ
ครับ
เข้ามาที่นี่เขาก็ถามว่าเขาก็มาฟังบรรยายฟังอะไรแล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ไปทาน
คือสุด
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางรายการของเราก็อยากจะบอกว่าได้ยินได้ฟังเนี่ยไม่อยากให้เชื่อทันที
ทันที
ครับ
นะคะอยากให้ได้มาฟังบรรยายของอาจารย์พิเชษฐ์
ครับ
นะคะอยากให้ได้มาฟังนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกลุ่ม Operation BIM
ครับ
ได้พูดได้คุย
ครับ
อยากให้เข้าไปในเว็บไซต์ของเรา
ครับ
ครับ
นะคะและที่สำคัญอยากให้ติดตามรายการนี้
อืม
นะคะเพราะรายการนี้เราจะมีตัวเป็นๆผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตรง
ครับ
ชีวิตก่อนหน้าที่จะพบกับผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM เป็นอย่างไร
ใช่ครับ
ครับ
ชีวิตหลังจากนั้นแล้วเป็นอย่างไร
อืม
เราไม่อยากให้เชื่อโดยไม่ไตร่ตรองไม่อยากให้เชื่อโดยไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นะฮะเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนทำเนี่ยทำด้วยความมั่นใจ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าคนที่เป็นเพื่อนคุณสุเทพต้องมั่นใจมากๆเลย
สุด
ครับ
เพราะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณสุเทพ
ครับ เมื่อ2-3 วันเพื่อนก็มาเยี่ยมเยียนที่บ้าน
ฮะ
มาเห็นแล้วก็โอ๊ยตกใจ เอ้ยมันไม่ใช่คนเดิมนี่หว่ามัน
เอ
ไหนว่าเป็นมะเร็งไง
อ เห็นบอกว่าเพื่อนบางคนเนี่ยที่ดูอาการคุณสุเทพไว้ตั้งแต่แรกๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เขาไปก่อนแล้วด้วย
ครับ
จากจุดที่เราคาดว่าจะไปจนถึงวันนี้
เออ ครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปีกว่าแล้วครับ
แปลว่ายืดอายุมาได้2
อืม
ครับ
ปีกว่าแล้ว
2 ปีกับ6 เดือนแล้วล่ะ
เออนะฮะ
2 ปีครึ่งนี่กำไรมาอีกเยอะเลย
ครับ
คุ้มแล้วฮะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
นะฮะ
แล้วมันจะต้องอยู่ต่อไปอีก
นี่แหละ
นี่ไงกำลังใจ
กำลังใจแล้วก็คุณภาพชีวิตด้วย
โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่น่าชื่นใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เผชิญกับชีวิตที่ไร้คุณภาพแล้วก็ได้พบกับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์จากกลุ่ม Operation BIM แล้วก็ในขณะนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้นและเกิดเป็นกำลังใจแล้วก็เชื่อแน่ว่าหลายๆคนที่นั่งดูเราในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีความสนใจเนี่ยอย่าเพิ่งปักใจ อย่าเพิ่งปักใจขอให้ติดตามข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่แล้วครับวันนี้ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับจากคนที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM นะครับก็คือพี่สุเทพแหวนทองขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ก็สวัสดีครับ